พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร
ไม่ว่าจะประพฤติการสิ่งใด ทหารจะต้องยึดมั่นในประโยชน์ของชาติของแผ่นดินเป็นใหญ่ ทั้งจะต้องระมัดระวังกายใจให้มั่นคง เที่ยงตรงในความสัตย์สุจริตและความสมัครสมานสามัคคี มีความกล้าหาญเข้มแข็งอดทนและอดกลั้น มุ่งมั่นที่จะปฏิบัติหน้าที่ของตนให้สมบูรณ์ทั่วถ้วน พร้อมกันนั้นก็จะต้องขวนขวายศึกษาวิชาการให้ชัดเจน ชำนาญทันการทันสมัย ไม่ยอมตัวเป็นคนล้าหลัง หากมีอุปสรรคข้อขัดข้องอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น จะต้องปรองดองปรึกษาพิจารณากันด้วยเหตุผลหลักวิชาและความมีสติ ให้รู้เท่าทันปัญหาอย่างแจ้งจริง แล้วร่วมกันปฏิบัติแก้ไขให้คลี่คลายหมดสิ้นไปโดยมิชักช้า หากจะกล่าวไปแล้วอุดมการณ์ทางทหารกองทัพบกหมายถึงการเป็นทหารที่ดีที่สุดในการอุทิศตนเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนด้วยการแสดงออกถึงความจงรักภักดี มีความยึดมั่นในเกียรติยศและศักดิ์ศรีของทหาร มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และความเสียสละอย่างแท้จริง
ในฝัน อันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว
เราจะเห็นได้ว่าการที่จะเป็นทหารอาชีพที่ดีนั้นเส้นทางและข้อควรปฏิบัติอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่นั่นก็คือเส้นทางและวิถีของลูกผู้ชายอย่างแท้จริง นอกจากนั้นยังมีข้อที่ควรยึดมั่นและปฏิบัติตามอีกมากมายเพื่อให้กำลังพลทุกนายนั้นยึดถือเอาเป็นแบบอย่างที่ดีงามอีกเช่น 1. ความรับผิดชอบต่อภารกิจ
แน่วแน่แก้ไขใน
2. ความรับผิดชอบต่อเพื่อนร่วมงาน 3. ความรับผิดชอบต่อผู้ใต้บังคับบัญชา 4. ความรับผิดชอบต่อประชาชน
จะยอมตายหมายให้ เกียรติดำรง จะปิดทองหลังอง พระปฏิมา
และสิ่งที่จะเป็นเฉกเช่นหัวใจของทหารอีกอย่างที่จะขาดเสียไม่ได้ นั่นก็คือผู้บังคับบัญชากับอุดมการณ์ทหารกองทัพบก ผู้บังคับบัญชาต้องมีคุณสมบัติในความเป็นผู้นำและความตระหนักในเรื่องของความรู้ คือความรู้ในวิชาชีพของตน และมีความเข้าใจในตัวผู้ใต้บังคับบัญชา การยึดเอาความคิดและการปฏิบัติของตนให้ไปในแนวทางเดียวกัน อาจจะมีปัญหาบ้าง ทั้งนี้ก็เพราะปัจจัยต่างๆ สภาวะแวดล้อมของแต่ละบุคคลที่มีความแตกต่างกัน การยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น ย่อมเป็นทางหนึ่งที่จะนำพาให้ปฏิบัติการงานของทหารแต่ละคนนั้นลุล่วงไปได้ หากผู้บังคับบัญชาต้องให้ความสำคัญ และยึดถือตามแนวทางอุดมการณ์ทางการทหารอย่างแน่วแน่ ให้สมกับคำกล่าวที่ว่า ตัวอย่างที่ดีมีผลศักดิ์สิทธิ์มากกว่าคำสอน
นั่นน่ะพ่อเราก็เป็นหมออย่างนั้นน่ะ
พ่อเราชอบซ่อมรถ
พ่อเราเล่าให้ฟังว่าบางทีก็ว่ายน้ำทั้งวันเลย
พ่อเธอเป็นนักกีฬาเหรอ
พ่อเรารักษาคนไม่สบายได้ด้วย ก็เหมือนพ่อเราดิสอนหนังสือด้วย
อ๋อ เป็นครู
บางทีก็ตื่นเช้าไปกับหลวงพ่อ เป็นเด็กวัด บางทีก็เกี่ยวข้าว
ไปชาวนา
ทำถนนแล้วก็ พ่อเธอทำอะไรกันแน่
เนี่ย
นั่นไงพ่อเรา
หลายคนถามผมว่า ในแต่ละวันนั้นผมทำอะไรบ้าง ผมไม่ทราบว่าจะเล่าถึงหน้าที่ของเราได้ครบถ้วนหรือเปล่า ผมรู้เพียงแต่ว่า ผมและทหารไทยทุกนายทั่วประเทศ พร้อมที่จะทำทุกอย่าง เดินทางไปทุกแห่ง เพื่อที่จะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด เพราะเราคือ ทหารของประชาชน
เราคือหนึ่งใน 65 ล้านคน เราอาจเป็นลูกของแม่บางคนที่คุณไม่รู้จัก เรามีความรู้สึกเหมือนกับคุณทุกคน แต่ไม่มีความรู้สึกใด จะหยุดยั้งสำนึกที่จะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดได้ เพราะเราคือ ทหารของประชาชน เราอาจเป็นคนที่อยู่ซอยเดียวกับคุณ ลูกผม อาจเรียนโรงเรียนเดียวกับลูกคุณ
ทราบตอนนี้ผมมองเห็นวัตถุต้องสงสัย ผมขยับอะไรไม่ได้เลย ไม่ได้ขยับตามอันตราย
เรามีความรู้สึกเหมือนกับคุณทุกคน แต่ไม่มีความรู้สึกใดจะหยุดยั้งสำนึกที่จะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดได้ เพราะเราคือ ทหารของประชาชน
มาช่วยกันทำต่อก่อนครับ จะได้เสร็จเร็ว
ครับ ทำไมบ้านเราต้องมีรั้วด้วยอะครับ
ๆ ก็จะได้รู้ว่าเขตบ้านเราอยู่ตรงนี้ไงครับ
พ่อไม่มาช่วยกันทำบ้าง
พ่อก็ไปดูแลรั้วให้ประเทศไทยอยู่เหมือนกันนะครับ
ประเทศไทยเรามีรั้วด้วยเหรอครับ แล้วมันอยู่ไหนอะแม่
ตรงเขาไกลๆนู่นไงครับลูก ก็ตรงที่พ่อเขาทำงานอยู่ไงครับ
อธิปไตยทุกตารางนิ้วของผืนแผ่นดินไทย จะรักษาไว้ด้วยใจภาคภูมิ เพราะเราคือ ทหารของประชาชน